สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพามาชมสวนอินทรีย์นะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับปลูกหลายอย่างนะครับ <coughs> แบบพอเพียงนะครับ อันนี้คือฟักนะครับ ฟัก เราปลูกแบบปลอดสารพิษนะครับฟัก เราจะพามาดูเลยนะครับ อืมตอนนี้ออกลูกแล้วนะครับ ลูกแรกนะครับเนี่ย อันนี้ลูกแรกนะครับ ลูกแรกของสวนนะครับ นี่ถั่ว นี่ถั่วนะครับ ใกล้ออกฝักแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นกล้วยต้นกล้วยได้สามเดือนแล้วนะครับ กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเขียวนะครับ กระเจี๊ยบแดง กระเจี๊ยบแดงครับ ชะอมเขามีชะอมครับ อันนี้ถั่วพูนะครับถั่วพูครับนี่ออกดอกนะครับ เริ่มออกดอกแล้วครับ จะได้กินแล้วครับ ถั่วพู มีฟักทองด้วยครับดูฟักทองเลย เราปลูกเยอะมากในสวนเรานะครับ ฟักทองครับ เหมือนจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับ มันจะมีแมลงวี วีขาวกับ แมลงเต่าแตงครับมาเจาะกินใบตัวนี้ครับ นี่ เห็นไหมครับนี่ตัวเนี้ย แมลงเต่าแตงครับ กัดกินใบแล้วครับ วางไข่เต็มเลยครับ ส่วนไฮไลท์ของสวนนะครับเป็นพวก ไฮไลท์ของสวนนะครับเราจะพามาดูแตงโมครับแตงโมปลอดสารพิษ นี่เป็นไงแตงโมเป็นไงดูดิดูดิ ดูหน่อยสิ ว้าว ดอกเต็มเลยครับเนี่ย นี่เรากางมุ้งให้ด้วยนะครับแตงโมปลอดสารพิษครับ เห็นไหมครับสวยไหมครับแมลงเต่าแตงไม่กล้ามากัด แมลงเต่าแตงชอบแตงโมตระกูลแตงมากนะครับ นี่ชอบกินแตงเราก็เลยกางมุ้งให้นะครับ มุ้งที่เราไม่ใช้ครับมุ้งเก่าๆเราสามารถมากาง ให้ผักได้ปลอดสารพิษ นี่ภาพรวมของสวนก็เป็นแบบนี้นะครับ เราจะปลูกทุกอย่างในสวนเต็มพื้นที่นะครับ เป็นถั่ว มีมะม่วงนะครับ ส่วนแปลงผักนี่เรากำลังจะปลูก ปลูกไปแล้วครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ เป็นผักบุ้งครับผักบุ้ง ข้าวโพดนี่นะครับข้าวโพดครับข้าวโพดครับนี่ข้าวโพดของเรานะครับ อืมโคตรเหนียวครับ เช้าโดนฝนไปหน่อยก็โอเคนะครับไม่ต้องรดน้ำ โอเคนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับไปทำงานก่อนครับสวัสดีครับ